ได้รับของ วันนี้ได้รับของค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีของอะไร กล่องนี้นี่มาจากเมืองไทยนะ ของจากเมืองไทยทั้งหมดเลยค่ะ โอเค น้องสาวส่งมาให้ค่ะ น้องสาวอยู่เมืองไทย แต่ว่านางมาพักผ่อนที่อังกฤษค่ะ แล้วก็สาวใต้ก็เลยสั่งของเนี้ยจากเมืองไทยแล้วก็ไปส่งที่บ้านของนาง แล้วพอนางมา นางก็แพ็คแล้วก็ส่งมาให้ที่นี่ เพิ่งได้รับ เดี๋ยวจะมาแกะกัน จะเปิดดูนะคะว่ามีอะไร เพราะว่าไอ้ที่สั่งไปนี่ก็ลืมแล้วนะ เพราะว่าสั่งไปเป็นเดือนแล้วนะ สั่งไปเป็นเดือนแล้วค่ะ สั่งไปเป็นเดือนแล้วก็ น้องสาวเพิ่งจะบินมา ช่วงคริสต์มาสที่เนี่ยค่ะ หูย แพ็คอย่างดี <laughs> แพ็คอย่างดี โอเค โห หนักอยู่นะเนี่ย คือจริงๆแล้วสาวใต้ลืมนะว่าสั่งอะไรไปบ้างอะ นานเกินจนลืมเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องเตรียมกรรไกรด้วย เผื่อว่าต้องมีตัดอะไรหรือเปล่า โอเค ตื่นเต้น เวลาได้ของจากเมืองไทยเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ รอมาเป็นเดือนเลย โอ้ยลืม ก่อนอื่นสาวใต้ต้องสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวใต้ก็จะมาเปิดของเนี่ย ถุงนี้เป็นของจากเมืองไทยทั้งหมดเลยค่ะ ที่สาวใต้ได้สั่งให้ไปส่งที่บ้านน้องสาวที่กรุงเทพ แล้วนางก็มาพักผ่อนช่วงคริสต์มาสที่อังกฤษค่ะ แล้วนางก็เนี่ยเพิ่งได้รับ มาแกะดูกัน ทีละอัน ทีละอัน ชิ้นแรกนะคะ โอ้โห แพ็คมาดีมากเลยอะ ชิ้นแรก อันนี้คืองาดำ เครื่องดื่มธัญพืชค่ะ อันเนี้ยอยากลองมาก คืออยากลองมาก โอเค ป๊อกกี้ค่ะ อันนี้ลูกสาวกับลูกชายชอบมาก คนละอัน ซื้อมาสองอัน ต้องเท่ากัน คนละอัน แล้วก็มีซองเดอร์ อันนี้ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้โฆษณาให้ใครๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นของที่สาวใต้เนี่ยได้สั่งเพื่อที่อยากจะลอง อันนี้ก็เป็นซุปลูกเดือยชาเขียวใบหม่อนออร์แกนิกรสจืด คือยี่ห้อเนี่ยที่สาวใต้สั่งแล้วก็รู้จักมาจากหมอนัทนะคะ หมอนัทใครไม่ป่วยยกมือขึ้น คือสาวใต้ก็ติดตามหมอนัทอยู่เพราะว่าชอบเกี่ยวกับชอบดูค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสายธรรมชาติบำบัดเนาะ อันนี้ก็เป็นไฮไฟเบอร์เครื่องดื่ม Cocoa and Fiber Cereal ค่ะ โหย ดูข้างหน้าซองแล้วแบบ น่าลองมากๆ อะไรอีกคะ หน้าตาน่าจะเป็น <laughs> หอยดองแม่กลองค่ะ หอยดองแม่กลอง หอยดองมาถึงอังกฤษนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย หอยดองแม่กลองแค่นั้น อันนี้เห็นมีคนรีวิวนะคะ ก็เลยลองสั่งมา สั่งมาสองถุง คือจริงๆ แล้วอยากได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเกรงใจคนหิ้วเนาะ เขาหิ้วมาให้นี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะ สองถุง โอเค แล้วก็อะไรอีก โอ้โห นี่คิดว่าคือตัวเองสั่งเอง ถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับตัวเอง เพราะว่ามันมาเนี่ย พรุ่งนี้ก็คริสต์มาสแล้วนะ เนี่ย เลิศ แล้วนี่ก็เป็นครูต้อย เป็นน้ำพริกค่ะ เออ ใช่ โอ๊ย ลืม สาวใต้สั่งน้ำพริกมาลอง โอ้โหย โอ้โห แล้วนี่จะ อุ้ย มันนานนะเนาะ คือบวมมากอะ คือบวมมากอะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่าอะ Product of Thailand หมดอายุเมื่อไหร่เนี่ย แต่ว่ามันบวมมากอะ จะกินได้ไหมเนี่ย เก็บในตู้เย็นบริโภค โอ๊ย เอาไว้ก่อน คือน้ำพริกมีอีกไหมเนี่ย มีอีก ก็เพื่อนๆ FC ท่านไหนที่ได้ชมคลิปของสาวใต้เนาะ ถ้ามีอะไรอร่อยๆ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็แนะนำกันมาเนาะ เพราะว่าสาวใต้ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าที่เมืองไทยอะ เขากินอะไรกันแบบที่อร่อยแล้วก็ฮิตๆ เนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาโอชา อันนี้ก็ไม่รู้หรอก สุ่มแล้วก็ลองซื้อมา ลองเหมือนกัน โว้ย ชอบมากเลยอะ แล้วก็เป็นของขวัญคริสต์มาสเลยซื้อเอง แล้วนี่เป็นอะไรเอ่ย Fruit to go อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะ เยลลี่มะม่วงปะ เพราะว่าเพื่อนอะซื้อมาฝากอะค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆ นะ ใครเคยทานบ้าง นี่ เพื่อนซื้อมาฝากแล้วกินกับลูกสาว ชอบอะ ดูดีน่ารักเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อนี้อะ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวลองทานยี่ห้อนี้ดู แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้ก็คือดอยคำนมถั่วเหลืองค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็อยากลอง คือที่สั่งเนี่ยคือสั่งมาลอง สั่งมาลองเกือบทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ายังไม่เคยลองเลย แต่ว่าน่าทานมากเลย น่าทานไปหมดทุกอย่างเลยเนี่ย มีแต่น้ำเนี่ย น้ำพริกอันเนี้ยไม่แน่ใจ ครูต้อย <laughs> ถ้าดูอยู่นะ บอกหน่อยว่า <laughs> มันจะกินได้ไหมเนี่ย ถุงมันบวมมากเลยอะ เออ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ นมถั่วเหลือง 100% ตราอะไร ดอยคำค่ะ อันนี้ดอยคำ ดอยคำมาถึงอังกฤษเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ๊ย โอ๊ย Fruit to go เหมือนกัน คืออะไร น่าจะเป็นทุเรียนนะ น่าจะเป็นทุเรียนอะ ดูดิ น่ารักอะอันนี้ยี่ห้อ อันนี้เขายี่ห้อเจ้าเดียวกันนะเนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนค่ะ ไหม ถ้ายังไงอร่อยไหมอ่ะไม่รู้ไม่เคยไม่เนี่ยซื้อมาลองเดี๋ยวไว้จะบอก กินแล้ว แล้วจะบอกนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมแล้วนี่น่าจะเป็นตัวอย่างของเขาเนาะที่ให้มามีทั้งหมด 6 รสอันเนี้ย โอเค ค่ะ อันนี้รองเท้านักเรียนลูกสาวค่ะ คือลูกสาวของสาวใต้เนี่ย ชอบใส่รองเท้านักเรียนของเมืองไทย จะต้องซื้อจากเมืองไทยค่ะ แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศที่นี่มาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าหนาวหน้าใบไม้ ร่วงหน้า ใบไม้ผลิคือ เพราะว่ารองเท้า นักเรียนบ้านเรานะ คือส้นมันจะค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่ารองเท้าที่เนี่ย ถ้าโดยปกติทั่วไปอะเวลาถ้าเราไปหาซื้อก็คือจะ มันจะแนบพื้นก็คือเหมือนรองเท้าแบบคัชชูธรรมดา ฉะนั้นไซส์ไม่เท่าไหร่ก็พังแล้วก็แพงด้วย ฉะนั้นสาวใต้จะอาศัยซื้อจากเมืองไทยมา แล้วก็ฝากเพื่อนมาหรือว่าใครมาก็คือขอฝากคู่หนึ่งสองคู่ อันนี้ก็เป็นของแค่อะไรเนี่ยเพื่ออะไรอะ เฮ้ยอ่านไม่ออกอะ อ่านไม่ออก ภาษาไทยไหมเนี่ย อะไรอะ เจซ่าเหรอ anyway รองเท้านักเรียนหนึ่งคู่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็น อันเนี้ย ตั้งตารอคอยมากเลย เพราะว่าอยากจะลองมาก คือเป็น เขาเรียกอะไรนะ ลิปของกระแตค่ะ กระแตนักร้องของบ้านเราอะเนาะนักร้องเมืองไทย เขาเรียกอะไรนะลิป เซรั่มแล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ้ที่ว่าเขาเรียกอะไรอะทาที่ทาแล้วมันจะเป็นสีทองอะแล้วมันก็จะไปเหมือนเปลี่ยนสีให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศอะไรประมาณเนี้ย คือดูมาก็เลยอยากจะ ลอง กระแตนะคะ อันนี้เป็นของกระแต โอเค ก็คือ ของมันต้องลองค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่สาวใต้ได้สั่งมาจากเมืองไทย นี่มาจากเมืองไทยทั้งหมดเลย ไหมอยู่อังกฤษยังได้กินอาหารไทยเลยเดี๋ยวนี้มันง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ ไม่ยุ่งยากเลย สั่งที่เมืองไทยสั่งไปลง แล้วก็ขนมาค่ะ ง่ายๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สาวใต้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะชื่นชมแล้วก็ลองทานเจ้าพวกนี้ดู แล้วยังไงก็จะมา บอกเล่าให้ฟังเนาะว่ามันเป็นยังไง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ